สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะมาผัดผักรวมใส่เห็ด โอ้ย ไม่ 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 ผักให้ได้กินหอมก่อน นั่น ผักของเรามีแครอท คะน้า แล้วก็เห็ดนะคะ ลงไปเลย วันนี้เราไม่กินเนื้อ ไม่ว่ากินก็กินอยู่หรอก <coughs> ของเมื่อวานนี้เอามารวมกันจ้า ใส่น้ำลงไป ปรุงเครื่อง น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว แม็กกี้ น้ำตาลนิดหน่อย ไม่เยอะ ชูใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อย โอเค กำลังแซ่บเลย พอดี เป๊ะ เสร็จแล้วจ้าทุกคน ปิดไฟได้ โอเค ผัดผักรวมใส่ไก่นิดหน่อย เอามา ประมาณนี้จ้า แซ่บๆ มาเด้อ กินนำกันทุกคน ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า